สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ๊ยังไม่เคยดูเพลง โอ โอ ถูกไหม
โอ้คืออะไร
โอโอโอมันเป็นเพลง theme song ของรายการนี้ เหมือนถ้าเป็นถ้าเพลงถ้าของน้องนายมีเพลง theme song ปะไม่ใช่เพลง Debut Night นะ มันเพลงที่ประกอบเข้ารายการที่เต้นพร้อมกันนั่นแหละอันนี้ชื่อเพลงว่า
มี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  มี
O O O นะครับ มันเป็น over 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 เหมือนวงกลมสามอันทีเนี้ยรอบเนี้ยเขาก็จะมีให้แฟนคลับโหวตว่าสมมุติว่าคุณจะเลือก line up ศิลปินเก้าคนนี้จะเดบิวต์อ่ะจะเลือกใครมา
อืม
นั่นแหละเหมือนก็ให้โหวตมาเลยสามแบบนั่นแหละเก้าคนใช่ไหมก็จิ้มจิ้มจิ้มมาแล้วก็เรามาดูว่าทีมได้คะแนนเยอะสุดก็คือเนี่ยอิวทีมที่เขาบอกว่าเป็นคนที่โหวตเยอะสุด ก็มีสิทธิ์จะเป็น line up แบบเก้าคนสุดท้ายได้เหมือนกัน
นี่คือเขา perform ไปเมื่อไหร่เนี่ย
perform ไปเมื่อเมื่อวาน
โอ้
อันนี้ก็คือเนี่ยเหลือแบบอ่าเซตเซตสุดท้ายแล้วยี่สิบกว่าคนตรงนี้แหละ ก็คือแบ่งเป็นสามทีม ซึ่งทีมหนึ่งก็จะอาจจะเป็นทีมที่แบบคะแนนโหวตมาสูงสุด และทีมสองทีมสามและลดหลั่นลงไป
นี่คือจับสมาชิกหมายถึงจับกลุ่มเก้าคนไปคะแนนโหวตเรียงจากที่หนึ่งจนถึง
คะแนนโหวต ใช่ ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ประมาณนี้แหละ ใช่ก็เนี่ยจะอยู่ตรงนี้ เรามาดูทีมนี้ที่หนึ่งกันนะครับผมไปเตรียมพร้อมก่อนจะเข้ารอบสุดท้าย
올림핏의 주인 공을 결정하 는 소녀들의 미션 평가에 참여해 주세요.
แสดงว่าอันนี้ก็คือเคยถูกเต้นพร้อมกันเก้าสิบเก้าคนแล้วปะ
ใช่แล้ว stage ดีมาก เดี๋ยวโชว์ให้ดู
เนาะ
stage ใหญ่เขาปิด stadium ใหญ่เราใช้โดรนทำได้ถ่ายแบบนี้ให้เหมือนเป็นดวงดาวอะยูจินเป็น center ของสายก่อนสายก่อน
เก็บอาการนิดนึง
ดูว่าเก้าคนนี้จะมีใครที่เธอนั้นได้บ้างร้องใหม่ร้องใหม่ได้ไหมอันนี้คือ สี่ศูนย์หนึ่งที่เมื่อกี้เธอโชว์อะโชว์จริงนะคือเพลงนี้ปกติมันจะร้องพร้อมกันทุกคนใช่ไหมไม่ไม่แบ่งท่อนแต่เนี้ยรอบนี้มีแบ่งท่อน
แต่ก็คือแบ่งกันเองใช่ไหม
ใช่น่าจะแบ่งกันเองแล้วต้องคิดท่าเต้นเองด้วยนะมันจะมีท่อนเบรกแดนตรงกลางให้คิดเองแต่ปกติถ้าถ้าเพลงปกติมีให้อยู่แล้วได้เป็น main voice หนึ่งร้องหลักตลอดไป <laughs> สงสารเลยอะเออลูกฉี่อยู่นี่เหรอใช่ไหม
มองไม่เห็นเลยเพราะไกลมากจริงๆใส่แว่นก็ไม่ช่วยนะตอนเนี้ยเจ็บตาอยู่
นำ เอาแต่นี่ฮีคารุชัวร์
ตัวเปียก
ใช่
นี่ร้องสดปะ
ร้องสดพี่อันนี้น้องญี่ปุ่นที่เธอบอกแขนกุดเมื่อกี้
อืม
นี่ดูฉี่แสดงว่าฮีคารุมาเป็นสายแรปแล้วนะได้เลยไม่เป็นไร นี่ใครอ่ะ อ๋อนี่ดายอน เนี่ยท่อนนี้จะเป็นท่อนที่น้องคิดกันเอง
แต่คือจะเป็นเพลงอ่ะหมายถึงทำนองแบบนี้ทุกทุกวงถูกไหม
ใช่ทำนองเดิมแต่แค่คิดท่าเองเพราะท่าหลักจริงๆไม่ใช่แบบนี้ถ้าจำไม่ผิด
เปลี่ยนอารมณ์แรงมาก
<laughs>
จากเมื่อกี้ เหมือนเหมือนนักรบอะ
ใช่แล้วนี้ก็เหมือนมาต้อง
แล้วหันกลับมาผู้หญิง
เป็นเซเลอร์มูนต่อ
เออถูก จาก Gladiator กลายเป็นเซเลอร์มูนอะ
ใช่ นี่ใครชาวถิงปะอ๋อชาวถิง จับมือด้วย เนี่ยเพลงธีมรายการของนี้
ลายเต้น ลายเต้น สวย
อืม
หมายถึง เขาเรียกว่าอะไรอะมีความแบบ ดูดูเรารู้สึกว่าซ้อมมาเยอะมากเพราะว่าแบบ เวลาขึ้นแบบเวลาเวลาขึ้นมือยกมืออะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมมันค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย
สเกลทุกคนเท่ากัน
อืม
สวยสวย
นั่นแหละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าอย่างที่บอกเราว่าสิบคนสุดท้ายเอ้ยสิบแปดที่จะได้เข้ารอบ final จริงๆมีใครบ้างนะครับก็มาลุ้นกันทีแล้วสุดท้ายนั่นคือเก้าคนสุดท้ายจริงๆที่จะได้ลุ้นในเก้าคนนั่นแหละไอ้ตรงนี้ใครเข้าลำดับเท่าไหร่ไม่สนนะ <laughs> รอดูอีกเก้าคนนั้นอย่างเดียวเลยเพราะตรงนี้ใครเข้าลำดับเท่าไหร่ก็ไม่ซีเรียสอะไรเงี้ย
อ่า เออเดี๋ยว
กลัวอย่างเดียวเพราะว่ามันเคยมีคนที่เคยได้ที่หนึ่งอะสุดท้ายก็ไม่ได้เดทเลยนะ
ก็ไม่ปกติ
เออ
ปกติ
โอเคมาถ้าเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ